จะบอกเรื่องราวต่างๆว่าทำไมไอ้พวกสสพวกนี้นะกับข้าราชการเฮงซวยนะทำไมมันถึงไม่ยอมช่วยประชาชนนะ อ่าที่มาลัยเคยพูดว่าประเทศไทยมันร่ำรวยมหาศาลด้วยสินแร่ทรัพยากรธรรมชาติมากมายเนี่ยเรียกว่าอภิมหาร่ำรวยติดหนึ่งในสามของโลกเนี่ยมาวันนี้ก็ยังย้ำคำเดิมและมั่นใจว่าประเทศไทยนี่ร่ำรวยจริงๆนะคะทั้งทองคำน้ำมันก๊าซธรรมชาติเนี่ยนี่นี่คืออาหารหลักนะคะแต่ประชาชนไม่เคยได้แอมค่ะนะคนไทยนี่มันถูกไอ้ตระกูลประสิทธิ์เฮงซวยหรือเจ้าอยู่หัวโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ยของสลิมดักดานโง่เง่าบัวเต่าถุยเนี่ยที่มันยกย่องเนี่ยนะมันปกปิดประชาชนคนไทยตลอดมามันใช้ทั้งไม้อ่อนคือพระมหากรุณาธิคุณเย็ดพ่อเย็ดแม่มันน่ะแล้วก็ไม้แข็งก็คือพระบรมเดชานุภาพพ่อมันตายนะไอ้พวกชิบหายตายโหงนะแล้วก็ไม้ตายก็คือกฎหมายศาลทหารขี้หีตำรวจหนอแตดมากดขี่ประชาชนให้โง่ซ้ำโง่ซ้อนนะอีสัตว์นักโทษเดนตายขี้ฮาโลสรินทรอีจันทานฟันเหลืองผมไม่หวีหีไม่ล้างกับไอ้สางหีขี้ยาวชิราลงกรณ์มหิดลสองพี่น้องอัปรีศรีกบาลและกษัตริย์ไทยโคตรพ่อโคตรแม่มันนี่มันปิดกั้นคนไทยมานานแสนนานหลายคนจ้องแต่ว่าพวกมันเลวนะคือมันไม่ใช่แค่พวกมันที่เลวระยำองคาพยพศักดินาขุนศึกนักการเมืองทหารตำรวจศาลข้าราชการทุกแขนงครูบาอาจารย์ส้นตีนนักวิชาการที่เอ่ยมานี่เนี่ยแม่งเลวไอ้พวกนรกแตกนะยุคไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์ นี่นะหนอนบอนไส้ของไอ้สีไอ้หนอนในขี้ของไอ้สีจิ้นผิงนะไอ้จอมโจรตาเหลประยุทธ์จันทร์โอชาประชาชนฟังนะคะประเทศไทยมันไม่ได้มีแค่น้ำมันก๊าซทองนะคะอันนี้แค่จิ๊บจิ๊บค่ะพวกมันถึงทำทุกวิถีทางถึงกับจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยที่เริ่มรู้ว่าอะไรเป็นอะไรว่าประเทศไทยมีทรัพยากรมากมาย และตั้งแต่มันโดนคดีสิบสามศพมหากาพย์ที่คนคนโลกสวยนี่คาดไม่ถึงและไม่ปักใจเชื่อนะคะ แต่เรามีสินแร่ที่หายากและเป็นที่ต้องการของโลกอย่างฟลูออไรต์แมงกานีสดีบุกแบไรต์ แร่พลวงและก็แร่ทองแดงเนี่ยมันมีอยู่มากมายในแถบเทือกเขาในป่าอันอุดมสมบูรณ์นะคะป่าที่ใดที่มีต้นเฟิร์นต้นมอสและก็ชุ่มชื้นชุ่มชื้นน่ะเป็นป่าต้นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยแถมไม่พอนะมันยังมีแร่ธาตุธรรมชาติที่มีมูลค่ามหาศาลที่โลกต้องการทั้งนั้นเป็นที่น่าเสียดายที่ประชาชนน่ะโดนปิดกั้นข้อมูลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติคือแร่เหล่านี้มันมีแทบทุกที่ในผืนแผ่นดินไทยค่ะแต่พวกทาสไพร่ไม่สนใจจะศึกษาโน่นค่ะมันไปหาดูแต่พญานาคแล้วก็เต่างอยหมอยมีไหม อ่าเย็ดแม่สองพระงี้นะไอ้พวกจันไรเพ้อเจ้อเหล็กไหลงี้ขี้หีจริงๆค่ะพระอาทิตย์ทรงกรดนะเป็นตุเป็นตะและไอสัตว์เล็กโลซานยิงกระบาลพี่ชายเนี่ยรูปมันเผาไม่ไหม้ไฟนะก็รูปไอ้ซางหีจันไรด้วยอุบาทพอกันไอ้ควายพระสกนิกรไทยพวกมึงหยุดเพ้อเจ้อก่อนนะคะก่อนที่ไอ้สี พ่อของอีถึกขาทางจิ้นผิงกับไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์เนี่ยมันจะมาฮุบแล้วก็เฉดหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วก็พวกมึงไปอยู่ในที่ที่ไม่มีอะไรจะแดกยัดหานะจ๊ะทุกวันนี้ไอ้นักโทษจำเลยร่วมประยุทธ์จันทร์โอชานี่มันแสดงอย่างโจ่งแจ้งแล้วว่ามันยอมยอมจำนนนะช่วยอีสัตว์สิรินธรกับไอ้ซางหีนี่ขายชาติฟังนะ สมัยช่วงไอ้ไอ้ภูมิพลกับอิริพาหุรัตน์นี่การค้นหาทรัพยากรธรรมชาตินั้นต้องใช้คนและนักธรณีวิทยาไปสืบค้นคว้าพิสูจน์ก้อนหินดินทรายภูเขาแม่น้ำลำธารและป่าไม้และใครที่รู้มากมันก็ฆ่าปิดปากอย่างสืบนาคาเสถียรนี่นะก็โดนฆ่าปิดปากเพราะคนคนนี้เก่งมากเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งป่าเขาเลยก็ว่าได้สืบนาคาเสถียรนี่รู้แม้กระทั่งโครงสร้างทางธรณีวิทยาของป่าและภูเขาอย่างทะลุปลุโปร่งนะคะอุดมการณ์ของเขามันไปขัดกับผลประโยชน์ของเจ้ากับนายทุนเอกชนก็เลยโดนเก็บมันไม่ใช่แค่เรื่องอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างเดียวนะบนภูเขานี่มีป่าไม้มีแร่ธาตุและมีหินอายุเป็นล้านล้านปีทั้งนั้นอย่างไอ้เหี้ยภูมิพลนี่ที่มันระเบิดภูเขาเอามาทำปูนนี่ความโง่และเห็นแก่ตัวของมันนี่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างบนเขาทั้งลูกเอามาทำปูนไอ้เย็ดแม่หินบางชนิดนี่สำคัญมีค่ามากกว่าที่จะเป็นแค่ปูนหรือเป็นแค่ลูกรังนะไอ้จังไรภูมิพลนรกโลกันกูขอให้หินดินทรายทุกภูเขาจงทับดวงจิตวิญญาณของมึงและสายเลือดของมึงไปสู่ก้นบึ้งของนรกอเวจีทุกมหิดลนะลูกมึงที่ยังอยู่ขอให้อยู่อย่างร้อนรนและผู้คนสาปแช่งนะ ก็ตอนนี้คนก็รู้แล้วว่าโดนมึงหลอก
ไม่ร้อนกูมีเขื่อนมันบอก
ส่วน เออส่วนอีกหลายๆคนก็ทำงานให้ไอ้บอดซะเลยนะสยายเอ่อสบายไปไอ้เย็ดแม่นะไอ้บอดก็เลยใช้วิธีใหม่เลี้ยงนักวิชาการที่มีความรู้ทางธรณีวิทยามาเป็นของมัน
อืม อืม
พร้อมกันนั้นนักการเมืองสสทุกเขตวันนี้กูขอฟันสสนะไอ้สสทุกเขตนะทุกพื้นที่ของกราบุรีนะบรรจุเป็นข้าราชการในนามเส้นสังเวยด้วยเงินเดือนและรัฐสวัสดิการจนตายหาตายโหงลงนรกค่ะนะมีการให้สัมปทานทุกที่นักการเมืองสสก็ได้แดกค่ะเขตใครเขตมันคือมันไม่ได้ชั่วช้าสารเลวแค่สสในเมืองกรุงนะคะสสบ้านนอกนี่แหละตัวดีกำนันนายอำเภอแดกยัดหากล่าวรูดค่ะสสนักการเมืองที่ได้ยัดหากับการให้เอกชนมาสัมปทานเนี่ยคือสสในเขตจังหวัด เชียงใหม่ แพร่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน น่าน ลำปาง และก็ตากนะ ยัดได้มากค่ะ เพราะได้ทั้งจากการสัมปทานน้ำมันก๊าซทอง ทุกจังหวัดที่กล่าวมา มีแร่ธาตุน้ำมันก๊าซ ลำปางนี่ได้ทั้งไฟฟ้านะ เชียงรายนี่มีทั้งทองคำก๊าซเยอะมาก และแร่ชนิดอื่นก็มีมากมาย เชียงใหม่ก็ร่ำรวยค่ะ มีทั้งน้ำมันทองคำ และแร่ที่หายากมากมายมหาศาล ภาคอีสานนี่ยิ่งรวยนะคะ น้ำมันกับก๊าซและทองคำ มีอยู่แทบทุกจังหวัดด้วยนะคะ และก็แร่ธาตุด้วยนะคะ ส่วนภาคใต้นี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เป็นภาคที่เป็นอภิมหาเศรษฐีมหาเศรษฐกิจหนึ่งเดียวที่ร่ำรวยที่สุด ยิ่งอธิบายก็ยิ่งเจ็บปวดแทนนะคะ
อืมอืม
คือคนพวกนี้ปลามีไม่แดกค่ะ มันไปแดกหญ้าแฝกกับสตอนะ ถ้าไม่งมงายจะร่ำรวยกว่าสิงคโปร์หรือสวิตเซอร์แลนด์ด้วยซ้ำนะ กรุณาเอาจอกแหนสาหร่ายกับหมอยหมาออกจากหัวก่อนค่ะ หยุดกินหญ้าแฝกแล้วอะไรอะไรจะดีขึ้นนะคะ ประชาธิปัตย์นี่มันปลูกหญ้าแฝกแจกจ่ายให้คนใต้กลายเป็นไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ตัวซีดเหลืองเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบถามว่าถ้าหากเราแยกเป็นรัฐรัฐ รัฐที่ยากจนจะทำยังไง คืออันนี้ก็อยากจะตบสักเปรี้ยงก่อนจะตอบคำถามนะคะ คือคุณกินหญ้าแฝกมานานน่ะ จนตาคุณเริ่มบอดสมองทึบไม่รู้หีรู้แตดอะฮะ บอกแล้วว่าทุกซอกทุกมุมของป่าภูเขาลำธารนี่มีแต่แร่ธาตุทรัพยากร เชียงรายนี่นะแถบถ้ำนางนอนนะ มีทั้งสายแร่ทองคำและก็ก๊าซธรรมชาติมากมาย แต่รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมานี่มันเอาไปแดกมันแค่โยนเศษเงินให้พวกคุณห้าร้อยกับ
อืม
หนึ่งพัน ตอนมันลงคะแนนเสียงไงคะ แล้วพวกมันก็ไปเซ็นเอกชนให้สัมปทาน แล้วก็เอาทหารไปคุมทุกพื้นที่ชัดเจนไหมคะ ทหารนี่ไม่ได้แดกแค่ยากับน้ำมันทองคำก๊าซนะคะ
อืม
มันแดกสัมปทานทุกอย่างค่ะ พอสสของเขตนั้นได้อำนาจปุ๊บก็เซ็นสัมปทานหรือแค่สำรวจปุ๊บทหารก็จะขยับทันทีนะคะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าประชาชนที่ยังเป็นไทยเฉยนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าไทยเฉยจะเจอกับสารอะไรบ้าง ในยามที่มันสำรวจสัมปทานได้สำเร็จนะคะ
อืมอืมอืม
บอกเลยว่าโควิดนี่กระจอกมากค่ะนะคะ ตอนนี้มันไม่ไม่ต้องใช้คนสำรวจแล้วนะคะ มันใช้ดาวเทียมค่ะนะคะ นี่พ่อแม่มันน่ะ อเมริกากับจีนเขาทำให้มันนะคะ และตอนนี้ไอ้สัตว์ป๊อกหัวล้านอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้ไกล่เกลี่ยทีมเหี้ยที่มันกำลังฟัดกันนี่นะ ให้หันมาทำร้ายประชาชนโดยขนทหารจากทุกค่ายภูธรแล้วนะคะ ประชาชนก็เตรียมได้เลยค่ะ ใครคิดอะไรได้ ใครทำอะไรได้ ก็ต้องทำแล้วนะคะ ตอนนี้เขารุกเราหนักมากนะคะ
อืม